นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ ไม่มีใครเห็นจะเชื่อได้อย่างไร คนตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด ไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ดวงตะวันจันทรา ตาบอดจะบอกคนตาดีว่าบ่มีดอก ตะวันไม่มีข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ แล้วมันจะถูกหรือไม่ เรื่องสวรรค์เรื่องนรก เราถ้าเราอ่านในพระไตรปิฎกจะเห็นเกลื่อนผู้ใดไม่เชื่อ ว่ามีโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีชาติก่อนไม่มีชาติหน้าบุคคลนั้นถือว่าเป็นข้าศึก ต่อพระอริยเจ้า และเป็นบุคคลที่ไม่ปลอดภัย คือมีโอกาสจะทำบาปทำชั่วได้ทันทีนัตถิปาปังอาการิยังไม่ทำบาปจักไม่มีเพราะเขาไม่รับผิดชอบไปจนถึงชาติหน้า ความทุกข์ยากลำบากอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเขาไม่ยอมรับผิดชอบต่อการกระทำในชาติก่อนๆหรือในเมื่อก่อนนั้นเขาจะเอากินดิบๆกินไวๆเพราะฉะนั้น ถ้ามันยังไม่เห็นก็จงคิดว่า เรายังไม่มีเครื่องมือที่จะเห็น เหมือนคนตาบอดยังไม่มีตาพอจะเห็นดวงตะวันจันทรา คนตาบอดย่อมไม่เห็นสีขาวสีเขียวสีแดง ไม่รู้จักสีใดๆในโลกทั้งๆสีเหล่านั้นก็มี เพราะฉะนั้นควรจะควรจะเชื่อไว้ก่อน บอกให้เข้าใจว่าเมื่อวานก็ยังมีพรุ่งนี้ก็มี วันนี้ก็มีก็เหมือนโลกนี้โลกหน้าอันนี้เป็นเหตุอันนี้เป็นผล เราเอาเหตุเอาผลนี้มา เรายังไม่มีใครเห็นพรุ่งนี้ ถามนี่นั่งอยู่ด้วยกันนี่ เต็มนี่มีหรือเห็นระบบมืออื่น ยังไม่เห็นแต่ที่เห็นคือวันนี้วันนี้ก็คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน ถ้าเช่นนั้นสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีเราอาจจะเคยเห็นมาแล้ว แต่มันก็เป็นอดีตมาแล้ว เพราะเหตุนั้นลักษณะเช่นนี้ก็ควรจะเอาไปคิด เรื่องดังกล่าวนี้ก็มีเหตุมีผลอย่างนี้ในสมัยพุทธกาลมีนะ ที่คนไปถามอย่างเดียวกันนี้ไปเปิดพระไตรปิฎกอ่าน เล่มที่สิบทีฆนิกายมหาวรรค เล่มที่สิบปายาสิราชัญญสูตรสูตรสุดท้ายของเล่มนี้หาง่ายนะ